สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มนะคะ อากาศข้างนอกทุกคนลมแฮงแฮงนะคะทุกคน เบิ่งดูว่ามื้ออื่นน่ะข้อยสิขับรถไปทำงานสิเป็นจั่งใด เพิ่นข่าวว่ามีพายุนะคะ ก็แม่นอีหลี ลมแฮงคักแฮงแน่นะคะ นั่นแหละ ทั้งหนาวพร้อม ตอนแรกนะพ่อใหญ่ฝรั่งว่าจะทอดเนื้อ บ่แม่นทอดเนื้อ เฮ็ดสเต็กเนื้อนะคะ แต่ว่าข้อยขอเบรกเนื้อไว้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะท้องข้อยกำลังทำงานปกตินะคะ คือข้อยเข้าห้องน้ำทุกๆเช้าแล้วนะคะ ข้อยก็เลยว่าอาจจะบ่กินเนื้อในช่วงนี้นะคะ แล้วข้อยก็เลยต้ม <laughs> ข้าวโอ๊ตอีกนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าก็มีไส้กรอก มีปลา มีอย่างอื่นอยู่นะคะ แต่ว่าข้อยบ่กิน ข้อยก็จะกินต้มข้าวโอ๊ต ใส่กล้วย ใส่แอปเปิลนี่แหละค่ะ เพราะว่ากินแล้วสบายท้องนะคะทุกคน แล้วก็อิ่มโดนพร้อมนะคะ ยามมื้อเช้าข้อยกินยามมื้อเช้า ไปที่ฮอดที่ทำงาน ข้อยก็พักตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงข้อยก็กินสลัดหรือกินอันอื่นไปนะคะ ผลไม้หรือหยังไปนะคะ แล้วก็ไข่ต้มนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วมื้อนี้ข้อยก็มาฮอดบ้าน ข้อยเลยมากินกาแฟ แล้วก็เค้กกับพ่อใหญ่นะคะ ก็เลยบ่หิวคักปานใด แต่ว่าก็อยากที่จะบ่อยากให้ท้องว่างคักนะคะ ก็เลยจะกินต้มข้าวโอ๊ตนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แต่ว่าหลังจากกินต้มข้าวโอ๊ต ข้อยก็จะกินอันนี้นำนะคะ คันข้อยบ่จุกก่อนนะคะ เพราะว่าเนี่ยข้อยเอามามื้อวานเนี่ยค่ะทุกคน มื้อวานคือมื้อก่อนข้อยก็จำบ่ได้นั่นแหละ ตั้งหลาย ข้อยกินไปหน่วยเดียวเองนะคะ ส้มโอน้อยนะคะ รสหวานอมส้มนะคะ แซ่บๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ข้อยเฮ็ดต้มข้าวโอ๊ตก่อนนะคะ ทุกคนเฮาย้ายไปกินในห้องนั่นดีกว่า มาค่ะมากินข้าวโอ๊ตนำกันก่อนนะคะมื้อนี้นะ ข้อยมีคำถามจาก FC นะคะที่ เขียนคอมเมนต์ถามว่า เพิ่นเพิ่งเบิ่ง คลิปวิดีโอของ เมียฝรั่งที่แต่งงานกับคนสวีเดน ว่าเมียฝรั่ง แต่งงานกับคนสวีเดนแล้ว ไปค้า ตกทุกข์ได้ยากลำบากนะคะก็เลยไปทำงานร้านนวดแล้วก็ลักลอบค้าประเวณีการค้าประเวณีในประเทศสวีเดนถูกต้องตามกฎหมายว่าซั่นค่ะทุกคน เดี๋ยวข้อยกินจักหน่อยก่อนแล้วสิมาเว้าให้ฟังนะคะว่าถูกต้องตามกฎหมายอีหลีบ่ <laughs> อิ่มแล้วค่ะทุกคนถ้วยเต็มๆเบิดเลย นี่แหละค่ะ ง่ายๆนะคะ กินต้มข้าวโอ๊ตก่อนนอนนะคะยามมื้อเช้าก็ถ้วยหนึ่งนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาคงจะทำสเต็กเนื้อเลาล่ะค่ะ ตอนกลางวันเราก็เข้าไปในตัวอำเภอกับเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ไปซื้อหัวอาหารไก่แล้วเราก็ซื้อ กระเทงมาถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็จะ ไว้เฮ็ดมื้ออื่นว่าซั่นที่แรกเราว่าจะเฮ็ดกระเทงมื้อนี้ล่ะค่ะ แต่มื้อนี้เราก็จะสเต็กเนื้อกับมันฝรั่งเลานั่นล่ะค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องที่ข้อยเกริ่นๆไว้นะคะนั่นล่ะค่ะที่ FC ถามว่าประเทศสวีเดนการ ค้าประเวณีน่ะ ถูกกฎหมายแม่นบ่ว่าซั่นค่ะข้อยขอตอบนะคะว่าผิดกฎหมายนะคะในประเทศสวีเดนนะคะ ร้านนวดไทยน่ะถูก ปิดหลายร้านแล้วนะคะ เพราะว่าเขาน่ะปลอมตัวเป็นคนใช้บริการตำรวจนะคะ เขาไปปลอมตัวเป็นคนใช้บริการไปนวดนะคะ แล้วก็คือเพิ่นจะมีสายสืบก่อนนะคะ ตอนแรก ว่าร้านนี้นะนวดมีการค้าประเวณีนำหรือเปล่าจั่งซี้นะคะ หมู่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะอยู่เมืองหลวงสตอกโฮล์มหลายคนนะคะ เพิ่นน่ะโทรมาบอกให้พ่อใหญ่นี่ล่ะฟัง ไปใช้บริการนวดร้านไทยนะคะ แล้วทีนี้สาวไทยก็นวดไปนวดไปก็อวัยวะเพศก็แข็งตัวนะคะ ก็ถามหมู่พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ว่าเอาบ่ว่าซั่น แล้วทีนี้หมู่พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลย หยอกนะคะ ว่าคันเอาเท่าใดจั่งซั้นซี้ก็ 2,000 3,000 ก็ว่าไปนะคะ แต่ว่าหมู่พ่อใหญ่ฝรั่งพัดบ่เอานะคะ เพราะว่า มันผิดกฎหมายนะคะ ถ้าถูกตำรวจจับคนซื้อบริการผิดกับผิดสองเท่า คนขายก็ผิด คนซื้อก็ผิดนะคะ นั่นแหละ แล้วร้านที่หมู่พ่อใหญ่ฝรั่งไปใช้บริการไปนวดน่ะ มีตำรวจนะคะ เข้าไป ปลอมตัวเข้าไปเป็นคนใช้บริการนะคะ แล้ว หมอนวดก็นวดไปนวดไปแล้ว ของเลยขึ้นนะคะทุกคน แล้วเลยถามนะคะ นั่นแหละ พอบอกราคาแล้วจั่งใดเขาว่าถูกจับเลย แล้วร้านนั้นก็ปิดนะคะ ยึดพาสปอร์ตพร้อมขับออกจากประเทศ บางคนก็ติดคุกก่อนนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ อันนี้คือผิดกฎหมายประเทศสวีเดน การค้าประเวณีเนี่ยคือผิดกฎหมายนะคะ ถ้า ไปเจอกันในร้าน ในผับ ในบาร์จั่งซี้ เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนน่ะไปเที่ยวแล้วก็ เจอกันออกเดทกันจั่งซี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าถ้าไป ถามซื้อกันในร้าน นวดหรือแบบว่าตกลงราคากัน คันแม่นตำรวจรู้เขาก็จับนะคะ เพราะว่าเขาบ่ให้มีการค้าประเวณีเกิดขึ้นในประเทศสวีเดนนะคะ ประเทศที่ค้าประเวณีถูกกฎหมายก็คือประเทศเยอรมันนะคะ นั่นแหละ ที่มีข่าวออกมาว่าสาวไทย ถูกผู้หญิงไทยนำกันน่ะ หลอกไปขายอยู่ประเทศเยอรมันเมื่อสองสามมื้อที่ผ่านมานะคะ ข้อยก็ได้เบิ่งข่าวอยู่นะคะ แต่ว่าในประเทศสวีเดนน่ะ การค้าประเวณีน่ะผิดกฎหมายนะคะ อันนี้นะ ต้องฟังดีๆนะคะทุกคน นั่นแหละ หลายร้านมากนะคะ อยู่เยเตบอร์ อยู่สตอกโฮล์มที่ข้อยได้ยินข่าวน่ะ ถูกปิดร้านนะคะ เพราะว่าตำรวจนะเขาหาสืบได้นะคะ แม่นเฮาจะทำโดยที่ลักลอบทำ บ่โดนเขาก็สืบได้คือเก่านะคะ เรื่องผิดกฎหมายอย่าทำเถาะค่ะ ขอร้องอย่าเฮ็ดให้ชื่อเสียงประเทศไทยนะเสื่อมเสียเลยนะคะ นี่แหละค่ะ มีหลายๆคนที่ข้อยรู้จักนะคะ ที่ ลำบากลำบนนะคะแล้วทีนี้อยากที่จะมีเงินทางลัดนะคะแล้วก็เฮ็ดแบบนี้ค้าประเวณีนะคะแล้วก็ถูกตำรวจจับ จับแล้วก็ยึดพาสปอร์ตนะคะแล้วก็บ่ให้เข้ามาประเทศสวีเดนอีกก็เยอะนะคะมีเพื่อนคนไทยนี่แหละค่ะเว้าให้ข้อยฟังนะคะมีหลายเคสมากค่ะที่ข้อยรู้จักแต่ว่าข้อยบ่รู้จักโตเพิ่นหรอกค่ะเพื่อนมาเว้าให้ฟังอีกเทื่อนึงนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ามาดามบ้านนอกคือว่าบ่มีเพื่อนคนไทยและมีเพื่อนไสมาเว้าให้ฟังก็เป็นคนไทยคือกันนี่ล่ะค่ะแต่ว่าบ่แม่นเพื่อนสนิทเป็นคนรู้จักจั่งซี้นะคะเพิ่นได้ยินข่าวนั้นข่าวนี้มาเพิ่นก็เอามาเว้าให้ฟังซี้นะคะทุกคนข้อยก็พอได้ทราบเรื่องแบบนี้จากข่าวคือกันพ่อใหญ่ฝรั่งก็เอามาเว้าให้ข้อยฟังเรื่อยๆนะคะบ่แม่นตั้งแต่เทื่อสองเทื่อนะคะข้อยมาอยู่นี่8ปีแล้วก็ได้ยินทุกปีเลยนะคะร้านนวดไทยน่ะถูกปิดเพราะว่า ค้าประเวณีนี่ล่ะค่ะไปเฮ็ดไปนวดไปนวดไปพยายามที่จะนวดให้เขาให้ลูกค้านะมีอารมณ์นะคะแล้วทีนี้พอเขามีอารมณ์แล้วก็ถามเขาจั่งซี้นะคะทุกคนหรือบางครั้งลูกค้าอาจจะถามจั่งซี้นะคะนั่นแหละเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะการค้าประเวณีนะคะอย่าสะเฮ็ดนะคะผู้ใดที่อยู่ประเทศสวีเดนนะคะแต่ว่าคนที่เข้ามาประเทศสวีเดนนะรู้กฎหมายหมดนั่นแหละค่ะเขาต้อง ศึกษาอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะคิดว่าเฮ็ดเทื่อสองเทื่อคงจะบ่เป็นหยังคงจะจับบ่ได้จั่งซี้นะคะแต่ว่าความลับก็บ่มีในโลกนะคะเขาก็สืบรู้จับได้คือเก่านะคะทุกคนนั่นแหละ <laughs> บ่ดีนะคะ เรื่องที่ว่าสาวไทยน่ะได้สามีสวีเดนทุกข์ยากลำบากแล้วก็ ต้องไปทำงานร้านนวดแล้วก็ลักลอบค้าประเวณีนี่ ข้อยคิดว่า คนที่มาอยู่ประเทศสวีเดน ถ้ามีความอดทนนะคะทุกคนบ่จำเป็นต้องไปค้าประเวณีนะคะอดทน เรียนภาษานะคะทุกคน คือว่าล่ะค่ะบางคนน่ะต้องการที่จะ อยากได้เงินไวๆแล้วก็ส่งเสียทางบ้านนะคะบางคนก็ อยากมีเงินไวๆเพื่อที่จะตัวเองจะได้สำบายนั้นสำบายจั่งซี้บ่อยากทุกข์บ่อยากยากบ่อยากอยู่แบบลำบากนะคะทุกคนอันนี้ข้อยก็เข้าใจแต่ว่าข้อยก็บ่รู้ว่าจะอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังแบบใดนะคะ นั่นแหละแต่ว่าถ้าอดทนไปถ้าเราได้ภาษางานหาง่ายมากเลยค่ะประเทศสวีเดนถ้าเราไปเลือกงานนะคะงานทำความสะอาดเงินเดือนหักภาษีแล้วนะ50,000 60,000บาทนะคะซึ่งอยู่บ้านเราน่ะจบปริญญาตรีเรียนตั้ง4ปี5ปีเบิดพ่อแม่เบิดเงินเป็นล้านก็ได้เงินเดือนแค่15,000แถมยังตกงานอีกนะคะทุกคนถ้าไผโชคบ่ดีน่ะตกงานนะคะ อีหลีนะคะ แต่ว่าถ้ามาประเทศสวีเดน อดทน เรียนภาษาได้ เว้าภาษาพอได้ พอเข้าใจแล้วเราก็ไปทำงาน ไปทำงาน งานบ่อึดเลยนะคะทุกคน ถ้าเราบ่เลือกงาน งานทำความสะอาด ทำงานบ้านพักคนชรานี่นะคะ เงินดีมากเลยค่ะทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าส่วนมากนะก็อยากที่จะ คนสาวไทยก็ใจร้อนนะคะ อยากจะทำอีหยังที่ได้เงินไวๆ คือจั่งค้าประเวณีนี่มันผิดกฎหมายนะคะทุกคน อย่าหาเฮ็ดเถาะค่ะ เพราะว่าเฮามาอยู่ประเทศเขาแล้ว เขามีกฎระเบียบ มีกฎหมาย เฮาต้องอยู่ใต้กฎหมายนะคะ ต้องเคารพกฎหมายของเขานะคะทุกคน นี่แหละ ข้อยขอฝากไว้นะคะ บ่อยากที่จะให้ชื่อเสียงประเทศไทยน่ะเสียหายนะคะ เพราะว่าคนไทยที่ดีๆ สาวไทยที่เป็นคนดีมาอยู่นี่ก็เสียหายไปนำนะคะ เขาจะมองว่า เขาจะมองทุกคนเลยนะคะ ในช่วงที่ข้อยอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ ที่ทำงานข้อยก็อยู่ติดร้านค้านะคะ แล้วก็มีคนอาหรับนี่แหละค่ะ เข้ามาหาข้อยอยู่ที่ทำงานนะคะ แล้วก็มาถามข้อยนะคะว่าข้อยนวดเป็นบ่ว่าซั่นค่ะทุกคน ข้อยก็เลยว่าข้อยนวดบ่เป็น ข้อยว่าจั่งซี้นะคะ <laughs> ฝรั่งนำมาจอบข้อยนะคะ นั่นแหละ แล้วทีนี้เพิ่นเลยบอกว่า ฉันน่ะอยากนวดว่าซั่น เธอนวดให้ฉันได้บ่ ฉันสิให้เธอชั่วโมงละ 2,000 ว่าซั่นค่ะทุกคน ข้อยเลยว่าฉันนวดบ่เป็น ฉันบ่เคยนวด แล้วก็บ่ต้องมาถามฉัน ข้อยว่าจั่งซี้นะคะ นั่นแหละ แล้วทีนี้ข้อยก็ถูกงัดห้องสองครั้งนะ ครั้งแรกน่ะ ไปจอบเบิ่งข้อยนะคะ แต่ว่าข้อยเห็นหน้าบ่ถนัด คือมันก็บ่ทันได้มืดคักดอกค่ะทุกคน คือหน้าต่างข้อยมันก็จะเป็นบาน บานแบบจั่งซั้นนะคะ ข้อยก็เปิดไว้นะคะทุกคน นั่นแหละ พอถ้าข้อยออกจากห้องน้ำมา ข้อยก็เห็นแต่ทางหลังนะคะ นั่นแหละ ข้อยก็เลยไปเว้าให้เพื่อนที่ทำงานฟัง เพื่อนที่ทำงานก็เลยว่าคงบ่เป็นหยังดอกว่าซั้น แล้วครั้งที่สองพอข้อยถูกงัด เพื่อนก็เลยหาห้องใหม่ให้ข้อยนะคะ แต่ว่าข้อยสู้ราคาบ่ไหว ห้องน่ะตั้งว่า 7-8 พันนะคะทุกคน ข้อยก็เลยบ่ไป จนว่าถูกงัดอีกครั้งที่สามนะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยเลยตัดสินใจย้ายมาอยู่นี่ นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเขามองว่าข้อยเป็นคนไทย แล้วคนไทยน่ะ เขาจะมองว่าฟรีสไตล์เรื่องนั้นนะคะ ก็บ่อยากเว้าเรื่องว่าฟรีเซ็กซ์ ฝรั่งว่าสิได้ยินนะคะ นั่นแหละ เขาก็เลยมองเฮาไปเบิด เสียหายไปหมดนะคะ ว่าผู้หญิงไทยน่ะนวดเป็นทุกคน แล้วก็เรื่องแบบว่าทุกคนเขาจะคิดแบบนี้นั่นล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ข้อยเลยอยากฝาก สาวไทยทุกคนนะคะ ถ้าได้สามีฝรั่ง ขอให้ใช้ความอดทนจักหน่อย ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เว้าได้ เฮาหางานง่ายมากเลยค่ะทุกคน งานทำความสะอาดเป็นงานแรกที่หาง่ายที่สุดเลย แล้วน้องคนหนึ่งนะคะ แกเป็นแฟน ได้แฟนเป็นตำรวจนะคะทุกคน แต่ว่าแกก็ไปทำงานทำความสะอาด เพราะว่าสามีก็บ่ได้ให้เงินนะคะ นั่นแหละ แกก็ได้งานทำความสะอาดอยู่ในเมืองนั่นแหละค่ะ เงินเดือนแกหักภาษีแล้วได้เดือนละ 60,000 นะคะทุกคน นั่นแหละ เป็นเงินไทยนะคะ 60,000 บ่แม่นน้อยๆ นะคะ เงิน 60,000 แกจบ ป.6 นะคะ บ่ได้เรียนจบสูงซ้ำนะคะ นั่นแหละค่ะ ขอให้ใช้ความอดทนนะคะ ตั้งใจเรียนให้ได้ภาษาเล็กๆ น้อยๆ สื่อสารเข้าใจนะคะ นั่นแหละ แล้วจะมีอนาคตที่ดีนะคะ ถ้าเราได้มาอยู่เมืองนอก ได้ทำงานมีเงินไวนะคะ ตอนแรกข้อยเก็บสตรอเบอรี่ เก็บบลูเบอรี่นะคะทุกคน แล้วข้อยไปเรียนได้แค่เดือนกว่าๆ นะคะ พอข้อยได้ฝึกงานข้อยก็ออกเลย เพราะข้อยนะ เป้าหมายของข้อยคือต้องการทำงานหาเงินใช้หนี้นะคะทุกคน หาเงินใช้หนี้ ข้อยก็เลยบ่อยากเรียนนะคะ ตอนนั้นนั่นแหละ แล้วทีนี้ข้อยก็บ่ได้หนังสือนะคะ แต่ว่าข้อยก็เว้าสื่อสารรู้เรื่อง งูๆ ปลาๆ ไปนะคะ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็อยากฝากทุกคนนะคะ ขอให้รักษาภาพพจน์ของสาวไทยไว้นะคะ อย่าไปลักลอบค้าประเวณีเลยค่ะ เราต้องรัก <laughs> ศักดิ์ศรีนะคะทุกคน รักศักดิ์ศรี แล้วก็ให้เกียรติผู้ที่พาเราเข้ามาในประเทศพร้อมนะคะ นั่นแหละ สงสารนะคะ การเข้ามาในประเทศเขาต้องการันตีเรานะคะ ต้องเสียเงินค่าเดินเรื่อง เอกสารหลายๆ อย่างนะคะทุกคน สงสารผู้ที่เอาเราเข้ามานะคะ นี่แหละค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ค่ะทุกคนคะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย